สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจเป็นประจำในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ วันนี้ก็นำเหรียญสำคัญสองเหรียญมาให้ทุกท่านได้รับชม ที่ว่าสำคัญเดี๋ยวก็จะบอกให้ทุกท่านได้รับฟังนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านที่ทราบแล้วก็ไม่ปลื้อนะคะ ก็ฟังซ้ำกันแล้ว แต่ถ้าท่านที่ยังไม่ทราบคือน้องรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาก็จะไปย่ามาเรียนตี อธิบายแล้วน้องๆก็เข้าใจนะคะ เพราะว่ามีเด็กกลางบ้านที่ทำอยู่ก็เป็นรุ่นน้องก็ก็กำลังศึกษารู้สึกว่าเขาจะมีความรู้อยู่ไม่ ไม่เต็มร้อยที่นะคะ ก็คือยัง มีความรู้ที่ต้อง ก่อนหน้ากันอีกต่อไปนะคะ เสียงรถนี่ก็ทำกลางวันกับกลางคืนมันไม่ได้ลงคลิปนะคะมันเละได้เม็ด อยู่ในชนบทไม่ใช่อยู่ในเมืองนะคะกวยควาก็ จำเป็นนะคะ ปิดปิดเปิดเปิดเป็นเรื่องธรรมดา มันไม่ได้แสงสว่างเหมือนกับเราอยู่ในเมืองหลวงนะคะ ก็หวังว่าหลายๆท่านคงจะเข้าใจนะคะ ไม่ใช่ว่าไขว่คว้าบ้านเราเปิดแล้วแสงไม่มีนะคะ มีเหมือนกัน แต่ว่าพอคำก็ถึงกะ ก็ปักป้อนกันมากนะคะ เพื่อจะต้องการที่จะทำงานในวันเช้า รุ่งพรุ่งนี้แล้วไม่ค่อยคอยได้เตียวดึกๆเดินเดินมาในเมืองนะคะ ก็ปิดกันตรงนี้ เรามาดูนะคะว่าเรียนตีช่องเรียนตีนำไม้รับชมนี่แตกต่างกันหรือนะคะ มันต้องแตกต่างกันสักนิด เพราะว่ามันเป็นคนละพอโซ่กันนะคะ มาดูพอโซ่เรียนด้านหน้าก่อนนะคะ คือเรียนนี้นะคะ พอโซ่ที่นำไม้ทุกท่านได้รับชมก็เป็นพอโซ่ที่ เราคนไทยทุกคน ประทับใจตอนเหตุการณ์นั้นเกิดนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่ เราลืมไม่ได้นะคะ นี่คือประเทศกลับนะคะ อ่าด้านล่างก็เป็นประเทศดี โพโซสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ สำคัญเป็นปรือหลายๆท่านก็คงจะรับทราบนะคะ ว่าสำคัญเป็นปรือก็คือเป็น ปีที่ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าหรือพ่อหลวงรอเก้าสิ้นพระชนม์นะคะ คือในปีนี้นะคะ สิ้นพระชนม์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าใครที่เก็บไว้ก็คงจะเก็บทุกเหรียญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญยี่สิบห้าเหรียญห้าสิบเหรียญหนึ่งบาทสองบาท แล้วก็ ห้าบาทสิบบาทนะคะ ก็มี กันทุกเหรียญก็ดีนะคะ ก็เก็บเอาไว้เป็นตีระลึกนะคะ สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ ปีหลังจากสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าก็เป็นสองพันห้าร้อยหกสิบ เหตุผลที่เป็นหลังแล้วก็มาให้รับชมก็คือเป็นปีที่ว่า พอล่วงรอเก้าเป็นปีหลังสุดเลยนะคะ พอสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก็จะผลิตเหรียญของรัชกาลที่สิบนะคะ เอาเรามาดูนะคะ เป็นประเทศกลับเหมือนกัน อืมคือพศสองพันห้าร้อยหกสิบก็เด่นชัดอยู่นะคะ ห้าสิบเก้านี่ พอหลวงรอเก้าสิ้นพระชนม์ แล้วมาปีหกศูนย์ก็เป็นปีสุดท้ายของเหรียญนะคะ สุดท้ายคือหลังจากนี้ก็ผลิตไม่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก็เป็น รัชกาลที่สิบแล้วนะคะฉะนั้นช่วงเหรียญนี้ก็สำคัญอยู่นะคะ ถ้าใครที่เก็บเหรียญห้าบาทสองบาทห้าสิบสตางค์หรือว่าเหรียญหนึ่งบาทอะไรก็เก็บไว้ได้เลยนะคะสองพศนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้ากับหกสิบนี้สำคัญนะคะ ท่านเก็บไว้ก็มีประโยชน์กับท่านเองในอนาคตนะคะแม้ว่าบางท่านก็บอกว่าไม่ใช่มีร้านไหนซื้อก็เป็นธรรมดานะคะ ร้านก็ซื้อปืนในเมื่อก็ก็เก็บไว้เยอะแยะแล้วก็ก็ไม่ซื้อยกเว้นบางคนที่เขาเพิ่งเข้ามาทำคลิปใหม่ๆถ้าเขายังไม่มีเขาก็จะรับซื้อนะคะในอนาคตฉะนั้น อย่าไปคิดกับเก้าคนสิบคนที่เขาไม่ซื้อแล้วก็มีมากแล้วเราไปคิดกับคนที่มากมากเลยเป็นพันคนอะไรที่เขายังไม่มีเขาก็ต้องสรรหาแล้วก็ซื้อนะคะ และอีกอย่างหนึ่งมันไล่จังหวัดด้วยนะคะจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ จังหวัดโน้นจังหวัดนี้เอาปูด สลับไปสลับมาจนว่าลิ้นพันกันเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน รับชมช่องนี้กันต่อไปนะคะมีเรื่องอะไรที่สำคัญจะพยายามมาเน้นมา ให้ทุกท่านได้ระลึกจำขึ้นมาแล้วนะคะว่าอ๋อเรื่องนี้ปะนั้นเรื่องนั้นปะนั้นนะคะให้ความรู้ที่ท่านรู้อยู่แล้วก็ต้องขออภัยถ้าว่าท่านยังไม่รู้ก็ถือว่าดีนะคะได้รับรู้ สำหรับวันนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ